สวัสดีครับท่านกำนันครับ
ดิฉันนางไฉนมีมากกำนันตำบลนางลือ
ในตำบลนางลือของเรามีผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนเรื่องที่อยู่อาศัยบ้างไหมครับ
เราใช้สภาองค์กรเนี่ยเป็นการขับเคลื่อนในเรื่องของการ สำรวจที่อยู่อาศัย 100% ในปีนี้ก็ได้ ขึ้นทะเบียนไว้แล้วอีก 131 หลังคาเรือน แล้วที่ผ่านมาก็คือทำไปเสร็จแล้วเนี่ย 32 หลังคาเรือน เดี๋ยวยายลองเล่าที่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นยังไง
พังไอ้ฝาไม่มีจ้ะเวลาฝนตกมาต้องวิ่งเข้าห้องลำบากจัด เดี๋ยวนี้งบมาสบายจังหมดเลยศาสตร์ต้องรีบเก็บของเปียกมือ
ส่วนแรกเลยจะมี ฝั่งนี้คือบ้านยายอ่ะจะไม่มีข้างฝาด้านทางนี้เลย ไม่มีอะไรกั้นเลยก็คือจะมีแต่เสาแล้วก็เข้าไปตัวบ้านโล่งๆเลย ทีนี้เวลาฝนตกก็จะสาดเข้าไปในบ้าน อิฐบล็อกมาก่อฉาบ แล้วก็หน้าต่างประตู
ถ้ามาทางตะวันตกจะไม่เหลือเลยอ่ะ
บ้านยายเขาจะไม่มีบ้านยายเขาจะไม่มีข้างฝารอบด้านเลย
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรนะ
ทองอู่ค่ะ
ก็เป็นบ้านที่เราได้มาซ่อมแซมไว้อีกหลังหนึ่ง
ก็ บ้านครั้งแรกนั่นปลวกมันกินข้างหลังนั่น หมดเลยจ้ะ แล้วได้งบมาตรงนี้เราก็ซ่อมแซมขึ้นมา ก็ดีกว่าเก่า นี่คนอย่างครูก็เนี่ยฝาแล้วไม่ให้ถึงได้อย่างสวยเนี่ย
ไหน
นะ
ท่านกำนันมีความภูมิใจในการที่ได้ขับเคลื่อนโครงการบ้านพอเพียงของตำบลนางลือยังไงบ้างครับ
มันรู้สึกดีมากอะเนาะเพราะว่าเราได้ช่วยบ้านคนที่ด้อยโอกาสเขาไม่มี ถ้าเราไม่มาดูเขาเนี่ยก็คือเขาก็ไม่มีการที่จะว่าจะได้มาเริ่มต้น อย่างก็เราเอาเงินมาเนี่ยมันถึงมันจะเป็นส่วนน้อย เขาก็ได้เหมือนก็มีคนได้มานำทำอะ นำการทำโดยที่เขาก็อยู่ คิดว่า ไม่ได้ยังไม่ได้คิดว่าจะทำยังไงได้แต่ก็เหมือนก็เป็นทุกข์อยู่เวลาฝนตกฟ้าร้องอะไรเงี้ย ก็มีทุกข์อยู่ในใจแต่ว่าไม่รู้ว่าจะ มามีโครงการนี้เข้ามาเนี่ยมันก็ทำให้เขา ได้มีโอกาสคิดว่าเขาจะต้อง ได้งบประมาณตัวเนี้ยมา เริ่มอย่างน้อยก็ได้เสาได้ หลังคาอะไรที่ส่วนที่เขา จะต้องใช้อะ เราก็มีความภูมิใจ
ครับ ท่านกำนันครับหลังจากที่เราได้ลงไปดูบ้านกันแล้วมีความพึงพอใจกับโครงการนี้อย่างไรครับ
ก็พอใจมากเลยเพราะว่าโครงการนี้ ทำให้เราได้ ช่วยเหลือชาวบ้านบ้านก็พังจากที่เขาบรรยายมาให้เราฟังเนี่ยเราก็ พอใจ มากเลยแหละ
ขอถามอีกหนึ่งคำถามนะครับ ความรู้สึก โดยส่วนตัวเลยครับ กับการที่ได้ทำโครงการนี้เป็นยังไง
อย่างหนึ่งก็คือ เราได้เพื่อนร่วมงาน แล้วก็ได้รับงบประมาณจากคปอเนี่ย โดยดร.จันยาเนี่ยท่านเป็นคนที่ให้ ความรู้แล้วก็ให้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ ตั้งแต่เริ่มต้นมาเนี่ยจนถึงวันนี้ก็คือ มาก มีความดีใจแล้วก็ภูมิใจมากที่ได้รู้จักท่านดร.จันยา แล้วก็ได้ร่วมงานกับ คนในตำบลของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านที่ช่วยทุกคนเนี่ยก็ได้ให้ความร่วมมือในการทำงานของเราเนี่ย ทำให้เรามีความสุขอะมีความสุขโดยที่ไม่ต้องได้อะไรมันก็มีความสุขใจเนี่ยมัน
สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ได้พามาดูกระบวนการทำงานของสภาองค์กรชุมชนเทศบาลตำบลนางลือนะครับทำงานร่วมกับพช.และก็คปอ.นะครับ อย่างไรผมก็ขอฝากติดตามการทำงานของตำบลนางลือไว้ในคลิปหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ